ครับสวัสดีครับเด็กๆวันนี้นะครับครูแพ็กก็จะพามาทำผลงานชิ้นนี้เลยครับภาพอวกาศนะครับภาพนี้ก็จะใช้เทคนิคสีน้ำนะครับในภาคเรียนที่สอง นะครับอ่ะโอเคนะครับอุปกรณ์หลักๆก็เหมือนเดิมเลยนะครับ กระดาษนะครับสีน้ำดินสอจานสีพู่กันนะครับแล้วก็ใช้แปรงสีฟันเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะครับอ่ะในขั้นตอนแรกนะครับจากภาพเนี่ยสีพื้นนะครับครูแพ็กจะใช้เป็นสีดำนะครับสีดำเนี่ย ใช้เยอะเลยนะครับสีดำเนี่ยให้นักเรียน นะครับ หยอดสีดำลงไปนะครับทีนี้ขอย้ำว่านักเรียนนะครับไม่ต้องหยอดน้ำลงไปเยอะนะครับไม่ต้องเจือจางสีให้มีความเหลวมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ ต้องระบายซ้ำหลายครั้งนะครับเราก็เหยาะให้พอสีมันละลายนะครับทีนี้ ตามคลิปเลยครับ อ่านะครับครูแพ็กก็จะเริ่มระบายนะครับนักเรียนไม่ต้องไปคิดว่าเดี๋ยวจะระบายไม่สวยนะครับเพราะว่าให้คิดง่ายๆเลยลูกลูกระบายสีดำ ให้เต็มหน้ากระดาษครับก็คือทำหน้ากระดาษของเราให้เป็นสีดำนะครับสีดำตัวนี้คืออะไรก็คือเป็นพื้นหลัง เลียนแบบ ห้วงอวกาศนั่นเองนะครับก็คือ เราจะใช้สีดำเป็นพื้นหลังนะครับเราก็ระบายลงไปเลยนะครับ ทีนี้คุณครูเน้นย้ำว่าเวลาลูกระบายนะครับเราไม่ต้องออกแรงกดนะครับเพราะว่าถ้าออกแรงกดเนี่ยกระดาษที่นักเรียนทำเนี่ยก็คือกระดาษ เอ สี่ นะครับเดี๋ยวถ้าเรากดเนี่ยมันจะทำให้ขาดนะครับอ่ะนะครับ ลงสีครั้งที่หนึ่งนะครับจากนั้นตากให้แห้งนะครับให้นักเรียนวางให้แห้งเลยนะครับ เมื่อแห้งแล้วนะครับ ให้ลงสีดำทับอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อ ปกปิดนะครับจุดที่ยังเป็นรอยด่างหรือสีที่มันยังเจือจางอยู่นะครับเพื่อให้เป็นพื้นหลังที่ มีลักษณะสีสวยงามนะครับตามภาพตัวอย่างนี้เลย นะครับอ่านะครับเมื่อนักเรียนได้พื้นหลังที่ลงสีดำแล้วนะครับเราก็จะมาในขั้นถัดไปเลยครับ รอให้แห้งนะครับจากนั้นก็จะใช้ดินสอนะครับ วาดแบบไอเดียต่างๆนะครับอ่าอันนี้ครูแพ็ควาดมาเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้ นะครับนักเรียนอาจจะวาดแบบอื่นก็ได้นะครับหรือนักเรียนลองหาข้อมูลต่างๆหรือตัวอย่างในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะลูกนะอันนี้ครูก็วาดมาคร่าวๆนะครับเพื่อจะสาธิตตัวอย่างวิธีการทำให้นักเรียนดูเบื้องต้นนะครับ อ่ะเมื่อนักเรียนวาดแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลูกก็ เริ่มวางแผนนะครับว่าอ่ะ องค์ประกอบต่างๆในภาพเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับจากนั้นเราก็เริ่มวางแผนแล้วก็ ผสมสีนะครับแล้วก็ระบายชิ้นงานนะครับทีนี้อ่ะคุณครู บอกเทคนิคนิดนึงนะครับเหมือนข้อตรงไหนที่นักเรียนวาดผิดนะครับวิธีการลบเนี่ยมันใช้ยางลบลบไม่ได้นะครับนักเรียนก็ใช้ยางลบเป็นสีดำนั่นเองนะครับตรงไหนวาดผิดลูกก็เอาสีดำเนี่ยแต้มปิดรอยดินสอนะครับรอให้แห้งแล้วก็ค่อยวาดใหม่นะครับ อ่ะอันนี้ก็คุณครูเพิ่มสปีดไปเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับไม่เสียเวลาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวนักเรียนลองดูเทคนิคการทำไปเรื่อยๆนะครับ อืม เราอาจจะระบายไปคร่าวๆก่อนก็ได้นะครับ ก็รอให้ ให้แห้งสักนิดแล้วก็ค่อยระบายซ้ำนะครับ ทีนี้สิ่งสำคัญเลยนะครับ การใช้สีน้ำในการระบายเนี่ย พู่กันจะต้องสะอาดและนักเรียนจะต้องล้างพู่กันอย่างสม่ำเสมอนะครับ เหมือนกับที่ลูกเรียนในภาคเรียนที่หนึ่งเลยนะครับ คุณครูแพ็คบอกแล้วว่าอย่างน้อยเนี่ยนักเรียนควรจะเตรียมผ้าขี้ริ้วหรือกระดาษทิชชู่นะครับ เพื่อทำการเช็ดทำความสะอาดหัวพู่กันทุกครั้งเวลาเรา ล้างน้ำนะครับ อันนี้คุณครูก็ทำคร่าวๆนะครับ เพราะว่า อัดวิดีโอแล้วก็ต้องมาตัดต่อนะครับ เพราะว่าถ้าวาดภาพที่ละเอียดมากเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ทันเวลาเอานะครับ นะครับ ตรงไหนที่นักเรียน ดูแล้วว่าสียังไม่แห้งไม่เข้มนะครับ เราสามารถตกแต่งเพิ่มเติมไปได้เลยนะครับ อืม โอเคนะครับ ทีนี้เราพยายามนะครับ สีที่ใช้เนี่ยทุกสีนะครับ คุณครูแนะนำว่าลูกอย่าผสมน้ำเยอะนะครับ ให้มันมีเนื้อสีที่มีความเข้มเข้าไว้ เพราะว่า พื้นหลังของเราเนี่ยเป็นสีดำนะครับ สีดำเนี่ยมีความเข้มความหนาทึบอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไปเจือจางสีให้อ่อนเนี่ย เวลาระบายลงไปนะครับ สีสันในภาพของเราก็จะดูจืดชืดนะครับ ดูไม่สดใสนะครับ อ่า แทนแทนแทน โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ภาพที่คุณครูแพ็คทำให้ดู ต่อไปเรามาดูบรรยากาศนะครับ พี่ๆเมื่อปีที่แล้วนะลูกนะ ที่ได้เรียนกิจกรรมนี้ไปที่ห้องดนตรีนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภาพบรรยากาศกิจกรรมการเรียนกันเลย เห็นไหมครับ พี่ๆก็ลงพื้นสีดำเหมือนกับที่คุณครูสาธิตไปนั่นแหละนะครับ อืม นะครับ และอันนี้ก็คือผลงานของพี่ปีที่แล้วนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวลูกลองดูตัวอย่างไปคร่าวๆก็ได้นะครับ แล้วก็เราอยากได้แบบไหน เราลองไปปรับใช้นะครับ หรือหลายๆคนอาจจะเข้าไปดูตัวอย่างภาพต่างๆในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ อ่า นักเรียนจะเห็นว่าพวกสะเก็ดดาวต่างๆเนี่ย เราก็สามารถใช้เทคนิค ที่คุณครูสอนไปเมื่อเทอมที่แล้วได้ก็คือการนำแปรงสีฟันนะครับ มาจุ่มสีต่างๆ แล้วก็ใช้วิธีการดีด ดีดสีลงไปให้เป็นลักษณะเหมือนกับสะเก็ดดาวนะครับ เหมือนที่พวกเราทำลงไปในใบงาน เป่าสีต้นไม้ใช่ไหมครับ เราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็คือใช้แปรงสีฟันที่ไม่ใช่แล้วเนี่ยมาจุ่มสีแล้วก็ดีดสีลงไปได้เลย เพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็สร้างมิติเหมือนกับเราอยู่ในห้วงอวกาศจริงๆนะครับ โอเคนะครับ ครูแพ็คก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ